ครับสวัสดีครับบ่าวโจครับ
แนะนำตัวหน่อยคุณพ่อ
ครับพ่อยุทธบ้านสวนกล้วยตำบลมะเลืออำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
มื้อนี้เปิดจากตัวเนาะครับผม
เปิดสองโคมครับ
เปิดสองโคมเนาะครับเนาะโคมนี่เป็นโคมแม่ลูก
ครับผม
เป็นลูกสาวมันบ่พ่อ
ครับลูกสาวครับ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อครับผมตัวนี้มีซื้อบ่พ่อ
แม่หงครับ
แม่หงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมเบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน คออ่องถุงน่องขาวเด้อครับเด้อบนครับเล็บน้อยกอดดีครับผมเล็บใหญ่ใหญ่ครับผม นี่ครับผม สถานะตอนนี้ท้องจักเดือนแล้วคุณพ่อ
ท้องสามเดือนกว่าจะเข้าสี่เดือนเต็มนะครับ
ครับผมแม่นี่เป็นลูกของพ่อเลยครับผม
พ่อของดาวเหนือครับผู้คนได้มาผมได้มาจากบ้านดาวเหนือควายไทยครับ
ครับผม เป็นลูกสาวดาวเหนือเนาะคุณพ่อเนาะนี่ครับผม
ครับผม
นี่นะครับ เอฟ ซีครับผม
ก็จะยืนยันเรื่องสั้นแหละครับเจ้าของเพิ่น
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อเบิ้งบั้นท้ายด้วยครับผมหางยาวเป็นพัว เล็บแข้งเล็บขาดีเด้อครับเด้อควายบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ครับผมมีตำหนิครับประกันตำหนิเพื่อสุเนี้ยครับ
นี่นะครับผม ได้ลูกมาจากตัวเหรอคุณพ่อควายแม่นี่
ลูกสามในท้องครับ
ลูกสามในท้องเด้อครับเด้อเป็นลูกอยู่ในท้องนี่เฮาผสม
ผสมบิ๊กเบิร์ดไว้ครับ
เจ้าบิ๊กเบิร์ดเด้อครับเด้อนี่ครับผม เอฟซีเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม
ผสมบิ๊กเบิร์ดไว้ครับ ผสมวันที่นี่ผสมด้วยมือผมเองครับ
ผสมอยู่นี่แม่นบ่พ่อ
ครับผมพอยุทธผสมเองวันที่ยี่สิบสองธันวาครับ
นี่เด้อครับเด้อ ผสมวันที่ยี่สิบสองธันวาเนี่ยคือไล่แล้วเนี่ย
ได้สามเดือนกว่าจะพอสี่เดือนครับวันที่ยี่สิบสองเอ่อเมษายนนี่ก็สี่เดือนครับ
เต็มสี่เดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อยู่ในท้องนี่บิ๊กเบิร์ดนะครับกับลูกสาว
ครับ
นี่ครับผมลูกสาวกำลังย่างมาแล้วลูกเบิ้มพันล้านแม่นบ่พ่อ
เออลูกพระล้านครับ
มีซื้อบ่ก่อนนี่
แม่นรจนาครับ
น้องรจนานี่ครับผมลูกสาวเบิ้มพันล้านตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำชัดเจนนะครับเด้อ
น้องรจนาครับ
เลี้ยงอุ้ยหุย ขวนก็ดีนะพ่อเนาะขวนหาบเงินหาบท้อง
กระดูกโค้งกำลังโค้งโค้งสร้างอยู่ครับเป็นโค้งสร้างโค้งสร้างดีครับ
นี่ครับผมเบิ่งเด้อครับเอฟ ซี ครับผม บันไทยไง
แข้งขาบ่ต้องห่วงครับแข้ง
มีใบมีหลอด พ่อถือใบนะครับใบ นี่ครับผม ลูกสาวเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ความสูงนี่แม่นี่เฮา
ประกันไว้ร้อยสี่สิบครับ
อ่างไง ประกันไว้ร้อยสี่สิบด้วยครับเด้อ
ก็สี่สามละครับแต่ว่าของสี่สองสี่สามแต่ว่าของประกันไว้ร้อยสี่สิบเพราะว่าการจัดจัดส่งมันยังค่อยบ่ยากกันครับ
ประกันไว้ร้อยยี่สิบ ครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์นะคุณพ่อ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
ห้าศูนย์แปดเก้า
ห้าศูนย์แปดเก้า
ครับผม
พอหยุดเนาะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจกิ่งกลางสอบถามได้คมนี่พ่อจะเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้สามสิบสองครับ
สามสิบสองคือสามแสนสองนะพ่อเนาะ
ครับผม
ซื้อสองได้สามหัวใจ
ซื้อสองได้สามครับ
นี่ครับผม แม่หงเป็นลูกสาวดาวเหนือ
ดาวเหนือครับ
ไงดีนะครับเด้อนี่ครับผมอ่างไงดีครับผม อ่างไงดีผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อกิ่งกลางสอบถามพ่อยุทธได้
แต้ม เล็บใหญ่เล็บหนาครับ
บ่ผิดหวังครับผมแม่ลูกลูกเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอด นี่ครับผม มีใบมีหลอด นี่ครับผมน้องรจนา ลูกพ่อเบิ้มพันล้าน ยาวดีเด้อครับเด้อ นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขา เบิ้งบันท้ายลูก นะครับผมบันท้ายลูกเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ ราคานี่เขาต่อรองได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ราคานี่เขาต่อรองได้เด้อครับเด้อสามแสนสองหมื่น นี่แหละครับผม มื้อนี้เปิดสองครบแม่นบ่คุณพ่อ
ครับ
เอาโอเคครับคุณพ่อได้ไปชมตัวต่อไปเลยครับผม เอานี่เด้อครับเด้อคมต่อไปครับผม คมนี่แม่ลูกบอกคุณพ่อ
ครับแม่ลูกครับ
ครับผมแม่ลูกลูกผู้เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่ลูกผูครับ
ครับผมตัวนี้เป็นลูกของเจ้าสิงโตแม่นบ่พ่อ
สิงโตของพ่อเขานี่แหละครับ
ครับผมลูกสิงโตของพ่อออดเด้อครับเด้อ
แข้งขา โค้งสั่งดีโพดครับ
แข้งขาใหญ่ดีนะครับลูกสิงโตครับผมนี่ครับมีใบ
อ่า อ่าเขางามครับ
ผสมกิ่งนะครับเด้อ ว่าตัวนี้ได้ปีแล้วพ่อนี่พอปีไป
ไว้ได้ได้เต็มพอดีครับสิบสองเดือนนี่พอดีครับในใบมันเลยครับ
เต็มปีเนาะ ครับผม นี่ครับผมแข้งขาเด้อครับเด้อนี่ครับผม
สิบสองเดือนพอดีพอดี
แล้วก็แม่นี่ซื้อไว้ยังไงพ่อ
แม่นี่แม่น่าสวยครับ
แม่หน้าสวย ครับผมสถานะตอนนี้คือทองเนาะพ่อเนาะ
ท่องครับท่องอ่า
เจ้าทองดี
เจ้าทองดีของพ่อท้องนี่แหละครับ
ครับผมสายซูโม่เด้อครับเด้อสายเลือดซูโม่
สายเลือดซูโม่ครับ
ได้จักเดือนแล้วคุณพ่อ
ได้ได้เก้าเดือนสิเต็มพอดีครับ
ความสูงเขาสูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงร้อยสามสิบห้าครับประมาณสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าแม่หน้าสวยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ เอฟ ซี ครับผมผู้ใดสนใจครับผม กิ่งกลางสอบถามพ่อแล้วได้ จะคลอดลูกแล้วเด้อครับเด้อ แม่ลูกคมนี่ก็คือซื้อสองได้สามหัวใจ
เก้าเดือนครับ ครับไปเลี้ยงได้อีกเดือนเดียวก็เห็นค่อยน้อยแล้วครับ
รับประกันท้องเต็มที่แล้วครับผม
นมไข่แล้ว
นี่ครับผม นมจังจะจังจานแล้วครับผมเบิงบันไทยเด้อครับ เอฟ ซี เด้อครับเด้อ
แม่นางดีโพดครับ
คมนี่พ่อจะเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้สิบห้าครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นนะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นราคาเขาต่อรองได้
ครับ
ลูกเจ้าสิงโตของพ่อออดเด้อครับเด้อ
นี่ก็กล้วยสายเลือดเพื่อครับ
ครับผม
ในท้องกับสายเลือดดี
มีใบมี นี่ครับผม
นอกกับสายเลือดดีครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะคุณพ่อ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
ห้าศูนย์แปดเก้า
ห้าศูนย์แปดเก้าเด้อครับเด้อพ่อยุทธ
พ่อยุทธบ้านสวนกล้วยครับ
ครับผม อยู่ในรอภูเวียงเขานี่แหละครับผม ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงด้วย นี่นะครับเด้อครับผม ลูกเจ้าสิงโตแข้งขาใหญ่ดี สมมติว่ามิแต่คนอยากได้แต่ลูกดีจังใช่พ่อ
ก็คุยกันได้ครับคุยกันได้
ราคานี่เนาะพ่อเนาะได้ราคาเขาก็เอาเลยเต็มปีพอดีบ่พ่อนี่
ครับผมครับ มีอย่างก็คุยกันได้ ครับเตรียมพอดีครับ
ลูกเจ้าสิงโต แข้งขาใหญ่ดีเด้อครับเด้อบ่ผิดหวังครับผม
เล็บใหญ่ขาใหญ่ครับ
แม่น้อยๆ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้า แต่ว่าให้ลูกนี่ก็คิดว่าสิใหญ่กว่าแม่แล้วล่ะครับผม
เอาร้อยซ้ำหากันให้ลูกเป็นแกนแชมป์กันหลายตัวอยู่ครับ
แม่นอยู่พ่อแม่นอยู่ครับผม
โยการส่งลูกดอก
ซื้อสองได้สามเด้อครับเด้อ
ครับอันนี้คุ้มครับคุ้ม
ครับผมนี่ครับ ผู้ใดสนใจนะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามคุณพ่อเราได้ มีเท่านี้มันมาคุณพ่อ
ครับ
เปิดสองโคมเท่านี้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมท่านใดอยากจะได้ควายแม่ลูกลูกผู้ก็มี ลูกแม่กะลูกเบิ้มพันล้านเด้อครับเด้อสามแสนสอง ต่อรองได้นี่ครับผมอันนี้ลูกผู้ลูกเจ้าสิงโต สมบันทายอีกเลยครับเด้อ ท้ายเปิดท้ายไงดีครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ นี่ครับผม ขั้นสั้นกับเท่านี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อจะหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับ ได้รับชมครับผมสวัสดีครับ